สวัสดีทุกท่านครับกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับผม ฝากทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ คลิปช่วงนี้ก็จะออกไปทางน่าเบื่อหน่อยนะครับนะ เพราะว่าครับคลิปช่วงนี้ก็ ทำงานตัวเองครับไม่ค่อยได้ไปถ่ายคันอื่นครับ นี่ก็นั่งที่เดิมครับ เสียงกระบอกหอนจัดๆเลย <laughs> นี่ ตักครับตักอย่างเดียว เอาหน้าดินครับ ด้านล่างเป็นลูกรังนะครับ ตรงนี้เนี่ย สวยงาม ตักไปนิดหน่อย <laughs> โอ้เสียงแสบดังมากพี่น้อง โอ้ลูกรังครับดูลูกรัง โอ้ลูกรังนะเนี่ยดู นี่มันลูกรังล้วนๆครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมไหมนะ <laughs> เสียงเครื่องยนต์ดังมากครับ โคโมซูขึ้นชื่อเรื่องกระหึ่มอยู่แล้วครับยิ่งรุ่นเก่ายิ่งกระหึ่มครับ อ๋อเสียงกระบอก เสียงตัวนี้ครับ รอดูนะ เห็นไหมต่างกันเนี่ย อ๋อเส้นนี้ครับเส้นนี้ดังครับเส้นพายพุ่งกี อีก2ตักครับผมจะเต็มแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงครับทำงานอย่างเดียวเลย คลิปนี้ลงวันพรุ่งนี้ตอน6 โมงเช้านะครับ ทุกท่านก็จะได้ดูวันนี้โอ้ยวันพรุ่งนี้ครับ6 โมงเช้า วันนี้วันที่10ครับ โอ้ก็เล่นน้ำได้แหละ เขาจะไปรถตรงไหนนี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาจะไปรถเรานะ เฮ้ย อย่าหาเอ็ดเฮ้ยไม่เอาครับไม่เอามันเปียกโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ย ยังเด้อ คุณน่ะ เปียกหมดเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้เปียกหมดเลย โอ้ยน่ะ จะเป็นมึงนะ เปียกหมดเลยกู ลมท่านนี้อะไรเกิดกูไปทางไหนเกิดกูกับว่าชัย เอ้ย ชมหน้าคนเร็วนะครับ <laughs> ถ้าแก่น้อยเอง โอ้เปียก ดูเปียกหมดเลยดู เสื้อเปียกไปครึ่งตัวเนี่ยโอ้โห ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ ดูผมก็เปียก เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ทีมงานตอมจำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย